สวัสดีใน อี พี ที่สองครับมื้อนี้ครับพามาเบิงช้าง เล่นกันครับพี่น้องครับ
ให้หมูรถซิ่งเด้อเนี่ยมาทำหมูนี่เนี่ยนี่แม่ รถซิ่งแม่
ไว้ก่อนเอาไว้ให้ยังน่ะ ละลายกินเยี่ยแม่เนาะละลายกินเยี่ยแม่
ล้วงล้วงก้นเขาล้วงปากเขาล้วงต่างคนต่างล้วงเลยเออตัวนี้ล้วงตัวนั้นตัวนั้นล้วงตัวนี้ <laughs> ล้วงทุกส่วนเลย
อันนี้ก็หยอกกันไปเรื่อยๆครับ
ล้วงหมดทุกอย่าง จับหาง ลมแล้ว
เออ พ่นใส่เลย
น้ำแล้วเนี่ยแบบ ลงหัว
คือสตาร์ทโดนแท้รถนั่น สิพากันไปเที่ยวไสครับ หัวเทียนบอดบ่สตาร์ทแล้วกัน
คุยกัน
<laughs> ใส่หัวเทียนบอดเนี่ย คุยกันได้มือแรงไปไอคิวบ่มัน บ่ดอกสิไปตะวันแดง
สีโตโต้กันนะเนี่ย
กำลังคุยกัน โอ้ โอ้พ่นน้ำให้เบิ้งเนี่ยครับ พ่นน้ำให้เบิ้งเนี่ย บนสูงบนสูง
เขาพ่นมาทางนี้เหรอครับ
<laughs>
นู่นไงกำลังพ้นอยู่นะ
นั่งแล้ว หันหน้าไปนั่งไว้โน่นทางโน้นน่าจะหันหน้านั่งมาทางนี้ หันไปนั่งคุยกันเอ
ใช่หันไปนั่งคุยกัน
เอ
อ
หันไปคุย
อ
เห็นไหมเขาไปนั่งหันไปนั่งคุยกัน
กันน่ารักมาก
จีบกันจีบกัน
เออหันมาทางนี้คุยไม่สนุกนะ
ใช่มีคนนั่งมองเรา หันหลังให้ดีกว่า
สร้างเว้ยว่าซั่น
คู่กันนั่นน่ะ
จีบกัน
นั่งคู่กัน
พี่น้อง
ก็คุยกันด้วย
ถ้าอยากได้ความหันหน้านู้นก็ต้องนั่งเรือไปถ่ายนู่น
ว่ายน้ำลงไปถ่ายเลยนะกลางๆนะ
น่ะถ้าลงจากพ่อน่ะสวยนะนั่นน่ะ ถ้านั่งเรือน่ะเห็นไหมเขาทำสวยเลยน่ะ ดวงแขวันเพ็ญหันหน้ามานี่หน่อย แข
ตัวตัวเมียทั้งคู่
ใช่ค่ะ น้องแขน้องเขาคุยกันน้องแขหันหน้ามาหน่อยค่ะ น้องแขวันเพ็ญหันหน้ามานี่หน่อย
นินทาชาวบ้านอยู่เนี่ย
ดวงแขเอ้ยหันหน้ามาหน่อยเร็ว พ่นแล้วมุดแล้วทีนี้ค่ะมุด
ว้าย
รู้ชื่นใจ
มันร้อนอ่ะ หันหน้ามาหน่อย
หันหน้ามานี่สิแข
โอ้ยหันมาแล้ว
อ้าว ยกมือสวยด้วยแขยกมือสวยด้วย แขยกมือสวยด้วยแข
สวยมากโปรโมชั่น
ว่าว่าว่า เร็ว
วันเพ็ญยกมือสวยด้วย
ทำไม
อ่ะยกมือสวยยกมือสวยเร็วเออสวย โชว์หน่อยแล้วยกมือสวยด้วย
อย่าบอกดังอย่าบอกดังตกใจ
มันตั้ง มันตั้งฉัน
อ้าวกลับบ้านแล้ว
ถ้าไม่ฉันไม่ฟังคำสั่งแล้วนี่ ไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับมามาเห็นอยากกลับแล้ว
โอ้ขึ้นมาแล้วตัวใหญ่มาก
มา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  มามา มา
เริ่ม
มา
อืม
ก็มีน้องเนี่ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ว่า
ใหญ่เนาะ โอ้ลูกเขาด้วย
มีน้องใกล้ สามปีเนาะคลอดเนาะ
โอ้ยกินอิ่มคักเลย
เขามีน้องไง
มีน้องเหรอ
อืม
จ้า
จ๊ะ บัวขันนะจ๊ะนะจ๊ะ
<laughs> อ่าไปแล้วครับ
สามปีเนาะ เนี่ยกำลังได้แปดเดือนเอง
นี่แหละที่เขาอาบน้ำเอาน้องแนนไม่ไปน้องแนนลงไหมครับ <laughs>
Well, um,
เคยเคยเห็นหมอหมอหมอช้างเขาลงโบอ่ะ
these elephants are working with this nonprofit.
ว้าดู
อยากได้ความจริงอยากได้ฟิล์ม ยืนด้วยกัน
เออ
ไปละ
I have my own nonprofit.
โชว์ไม่
And so Gentle Giants contact me to say, can you go uh, work with these elephants here?
ชอบ
Um, so basically, because tourism is low, difficult to earn enough money to